ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านท่องเที่ยวและกีฬาท่านประชาสัมพันธ์ ท่านผู้อำนวยการเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ แล้วก็หัวหน้าส่วนอีกหลายท่านนะท่านผู้แทนส่วนราชการนะครับ รวมทั้งผู้ประกอบการการท่องเที่ยวนะครับที่มาในวันนี้แล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับวันนี้ก็ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตก่อนนะครับว่าพอดีจังหวัดกาญจนบุรีของเรา อยู่ในช่วงที่ยังไม่มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมา ทำหน้าที่นะครับ เนื่องจากว่าคำสั่งย้ายผู้ว่าราชการจังหวัดโยกย้ายผู้ว่าราชการจังหวัดเมื่อต้นเดือนตุลาคมนะครับ ไม่มี ผู้ว่าราชการจังหวัดมาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็คาดว่าคงน่าจะเป็นรออีกล็อตหนึ่งนะครับ ก็คือล็อตอาจจะเป็นล็อตรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่มีคุณสมบัติครบนะครับ ขึ้นมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะรอกระบวนการในการสอบนะครับ อันนี้ก็คาดว่านะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็กว่าแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดสอบเลยผู้ว่าราชการจังหวัดยังไม่ได้รับการโปรดเกล้าที่โยกย้ายไปเมื่อต้นเดือนที่แล้วตุลาคมนะครับ คาดว่าก็น่าจะมี เร็วสุดก็น่าจะกลางเดือนธันวาคมนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็อาจจะประมาณธันวาคมเนี่ยก็อาจจะได้ แต่ถ้าไม่มีก็ประมาณกลางเดือนถึงต้นปีหน้านะครับ ตอนนี้ก็มีท่านรองรณภพเวียงสิมมานะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีอาวุโสอันดับหนึ่งนะครับท่านรักษาราชการแทน ก็ไม่ทำให้การบริหารราชการของจังหวัดกาญจนบุรีเราขาดตกบกพร่องประการใดนะครับก็ไม่มีก็มีการขับเคลื่อนการทำงานตลอดเวลา ซึ่งท่านก็ได้มอบหมายผมนะวุฒิพงศ์สุภาคนิชมา ร่วมนะครับกับทางททท.สำนักงานกาญจนบุรีในการเรื่องเกี่ยวกับในการแถลงแผนปฏิบัติการด้านการท่องเที่ยวของททท.สำนักงานกาญจนบุรีในรอบปีที่ผ่านมา ก็ยินดีนะครับและรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาร่วมในการเปิดงานนะครับ ก่อนอื่นก็ต้อง บอกกันตรงๆนะจังหวัดกาญจนบุรีเหมือนอย่างที่พิธีกรบอกนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีเราก็ถือว่า ไม่น้อยหน้าใครนะเราเป็นดินแดนสวรรค์ตะวันตกนะครับ อยู่ในฝั่งตะวันตก ซึ่ง ทั้งภูมิศาสตร์นะครับทำเลที่ตั้งนะครับศักยภาพความพร้อมของ อุปกรณ์ที่เรียกว่าอุปกรณ์นะก็คือทั้งแหล่งท่องเที่ยวทั้งจุดเช็คอินทั้ง สถานประกอบการแหล่งอะไรต่างๆ เรามีความพร้อมสมบูรณ์แบบ แล้วที่สำคัญที่สุดคืออยู่ใกล้กรุงเทพมหานครนะครับ ที่เป็นตัวเลือกที่ให้ใครคิดไม่ออกอะไรต่างๆ ก็มากรุงเทพมหานคร
ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านเลยค่ะ แล้วก็ขอต้อนรับ รองผู้กำกับการตำรวจท่องเที่ยว ขอต้อนรับ ทุกท่านนะคะ เพื่อนๆที่ทำงานด้วยกันมาตลอดหลายๆ ปีในระยะที่สำนักงานก่อตั้งมาก็ 40 กว่าปีนะคะค่ะ ในส่วนของการ แถลงแผนปฏิบัติการด้านการตลาด ท่องเที่ยวประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2568 นี้นะคะ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกาญจนบุรีเนี่ยก็จะดำเนินการภายใต้กลยุทธ์กระตุ้นและกระจายการเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวกลุ่ม ศักยภาพนะคะ โดยที่จะดำเนินการภายใต้
ว่าการท่านรองผู้ว่าจังหวัดนะครับแล้วก็สวัสดี เอกชนทุกท่านนะครับในอันดับแรกภาพรวมเดี๋ยวผมจะกล่าวถึงสถานการณ์ภาพรวมของด้านตลาดต่างประเทศก่อนแล้วกันนะครับอย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วว่าทางรัฐบาล ท่านนายกแพทองธารหรือตั้งแต่ทางท่านนายกเศรษฐาเนี่ยเราได้ดำเนินการนโยบาย Ignite Thailand ซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนประเทศไทยนะครับให้